อ่ะลองดูนะ อืม ดูแล้วเป็นไงพี่
ครับถ้าดูโดยเบื้องต้นก็น่าจะเป็นทองเก้าสิบเก้าแล้วครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ โดยกระบวนการนะครับเราอาจจะต้องมาดูอย่างโดยทั่วไปร้านทองเวลาที่เขาจะรับซื้อเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าเอ๊ะเป็นทองหรือเปล่าถ้าอย่างที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยเขาอาจจะสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่เขาก็เลยไม่กล้ารับ
อืม
แต่ถ้าเวลาที่เขารับไปแล้วเนี่ยเขาก็จะดู
แล้วพี่ดูพี่ว่าเป็นทองไหมไอ้กลมๆเนี่ย
เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ
กล้องไหมกล้องส่องไหมหรือไม่ต้อง เดี๋ยวเผาเลยดีกว่า
เออถ้าเผาจะเห็นชัดนะฮะว่าเป็นหรือไม่เป็น คือเนื้อมัน
ผม
อาจจะ
ขออนุญาตได้ไหม
อาจจะดูได้
อ่านี่นี่เขาดูเองเลยคุณนโมดูอ่ะ นี่นะ
คือตัวนี้ ใช่แต่
นี่น้องปอนเมื่อวานมาออกนี่คนชมน้องปอนกันใหญ่ของน้องปอนสวยกันมากเลยนะ
โอกาสที่จะเป็นพลาสติกได้ครับพี่
อืม
เนี่ยนะน้องปอนนะวันนี้พี่เลย
เพราะมันใสไง
เพราะเพราะเพราะเหมือนการเคลือบนะครับเหมือนเพราะเหมือนการ
ต้องเชิญไปอีกนะ นะ
มันเป็นโค้ดอะ
เคลือบใช่ครับ
coating มาครับ
อ่ะโอเค
อ่ะนี่นะ
ใช่แน่นอน
เป็นอะไรฮะ
อ่าเท่าที่ผมสังเกตนะครับตัวขั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่ทอง
ไม่ใช่ทองนะแต่ยังพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิสูจน์ครับ
ถ้า
อันนี้คุณจะคืนเขาไหมผมถามก่อน
เออไม่คืนค่ะ
ถ้าให้ชัวร์ลองเลยครับ
ไม่คืนนะ
ใช่ค่ะไม่คืนเพราะว่า
แล้วคุณจะทำอะไรกับมัน
คือจะเอาไปแจ้งความค่ะ
เอาไปแจ้งความนะ
ค่ะ
เอาไม้หน่อย
ใช่ค่ะ
คุณไปหาไม้ให้เขาดีกว่าหาไม้เขาติดดีกว่าเขาไม่สะดวกเออเอาไม้ติดเลยเดี๋ยวคุณไม่ต้องเอาเอาไม้คืนเลย อืม เออติดกันสดๆอย่างนี้เลยรายการสดๆก็ต้องอย่างนี้แหละ
ค่ะ
นี่แหละโอเคไม่ต้องใช้ไม้แล้วนะสบายใจได้อันนี้ผมให้ดูนี้ก่อน
ค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นทองที่ ทั้งกี่ตัวนะ
แปดตัว
แปดตัวนะไปชั่งมาเนี่ยได้ทองมาเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย อ่าชั่งมาเรียบร้อย สี่จุดเก้าเก้า
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
สี่จุดเก้าเก้านี่ ไม่ถึงสลึง
กรัมเอ่อบาทหนึ่งมันสิบห้าจุดสองกรัม
กรัม บางสิบห้าจุดสอง
ครับ
นะ จุดเก้าเก้า
ครึ่งสลึงในเจ็ดจุดห้าเอ้ยครึ่งครึ่งบาทฮะเจ็ดจุดห้ากรัมอันนี้มากกว่าสลึงกว่าครับ
เจ็ดจุดห้า ก็สลึงนิดๆครับ
อันนี้สลึงกว่านะสลึงกว่านะถูกไหมทั้งหมดที่สลึงกว่าแต่คุณซื้อมาสามหมื่น
ใช่ครับ
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสามบาท
เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบสามบาท คุณรู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นทองคำอยู่ที่สองหมื่นแปดกว่าเกือบสองหมื่นเก้าถึง
รู้ค่ะ
แล้วคุณถึงซื้อสามหมื่นกว่าเพราะอะไร
เอ่อบอกตามตรงเลยนะคะเป็นชาวบ้านธรรมดาไม่รู้ว่าน้ำหนักทองอ่ะ หนึ่งบาทคือเท่าไหร่ห้าสิบตังค์คือเท่าไหร่พอโดนโกงแล้วถึงรู้ว่าน้ำหนักทองเอ้ยเอยขอโทษค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าโดนโกงเลย แต่ไม่ใช่ว่าโดนโกงเลย
อะหลงเชื่อ
หลังจากซื้อหลังจากหลังจากซื้อมาแล้ว
ก็ก็แบบไปค้นในอินเทอร์เน็ตว่าเอ๊ะไอ้ทองหนักหนัก หกจุด สองที่เราได้มาแต่อันตอนตอนที่ยังไม่ถอดนะคะตอนที่ยังไม่แบ่งเป็น
อ่า ตอนยังไม่ถอดเป็นหกจุดสอง
ใช่ค่ะตอนถอด
อ่าแต่พอถอดไปแล้วเหลือสี่จุดเก้า
ใช่มันไม่ถึงห้าสิบตังค์เราก็เลยแบบแชทไปบอกร้านแหละเขาก็จะรับคืนเฉพาะตัวปี่เซียะแค่นั้นค่ะแต่เราก็แบบคือเนื่องจากว่าเราก็เฮ้ย
อืม
เราโง่แล้วเราอยากทำรีวิว
อืม
ให้ชาวบ้านรู้ว่าเออเนี่ยทองเนี่ยมันน้ำหนักเท่านี้มันเท่านี้ต้องดูดีๆต้องฟังดีเราก็เลยไปทำคลิปลง TikTok ค่ะ
อืม
เพื่อบอกว่า